ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับ การตัดเก็บขอบแบบอย่างด่วนนะครับ บ่ต้องวัดเลยนะ เนี่ยผมก็ตัดแบบใกล้จะแล้วแล้วนะ วิธีการทำการของผม ผมจะคว่ำกระเบื้องนะครับ เอาลายที่เฮาต้องการ ลูกศรเฮาจะชี้ไปทางพุ้นอยู่แล้ว เฮาก็ขีดนะครับผม คว่ำกระเบื้องลงแล้วก็ขีดตามที่เฮาต้องการเลยนะครับเนาะ โอเคบ่ เดี๋ยวผมจะมาร์กไว้เด้อ เด้อ ตรงนี้เด้อ โอเค ผมก็จะหงายขึ้นมาจังซี้ นี่ผมก็จะขีดตรงนี้เห็นบ่ ผมก็จะไปตัดเลย ไป แบบเรียลไทม์เลย จิตเลย เพื่อว่าจะบ่ได้เฟกนะครับผม เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน วางเลย ตัวไหน ตัวนี้เนาะ โอเค ไป ตามมา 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 แล้วก็วางไว้เดี๋ยว นี่ครับผม เห็นปะ ก็จะพอดีเลยนะครับ ที่เราต้องการ ห่างประมาณจัก 3 มิลนะครับ พอดีเลย อ่ะ เบิ่งทางนี้ก็ได้ โอเคไหม เพราะว่าเฮาตัดมันอยู่ซื่อนะครับ ตอนแรกก็จะเข้าใจเนาะ ครับ บ่ว่าจะเป็นเอียง บ่ว่าจะเป็นเอียงซี้ เฮาก็สามารถตัดได้ โอเคปะ แล้วก็เฮาสามารถมาร์ก มาร์ก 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 แล้วก็ไปตัดเทื่อเดียว จบนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ผมเป็นกำลังใจทำคลิป โอเค บ๊ายบาย ไป